สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในโครงการบ้านภูตะวันค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดมานานแล้ว แต่ยังได้รับความนิยมอยู่ เพราะที่นี่มีอากาศที่ดีและมีความเป็นส่วนตัวค่ะ โครงการบ้านภูตะวันเข้าออกได้หลายทางค่ะ แต่ที่สะดวกก็คือทางที่จะมาโครงการปากช่องฮอลิเดย์พาร์ค หรือทางที่มาโครงการทองสมบูรณ์คลับค่ะ วันนี้เรามีบ้านในโครงการภูตะวันมาแนะนำนะคะ เป็นบ้านที่มีสไตล์เพราะเจ้าของบ้านเป็นวิศวกรและออกแบบโดยสถาปนิกค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่ สองร้อยสี่สิบสาม ตารางวาค่ะ และยังมีที่เกินด้านหลังอีกเยอะเลยนะคะ ที่นี่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร จึงทำให้มีอากาศดีและมีลมเย็นทั้งวันค่ะ บ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ อยู่ที่นี่หาของรับประทานง่ายเดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้กับโครงการฮอลิเดย์พาร์คเขาใหญ่ ห้าจุดสอง กิโลเมตร ใกล้ทองสมบูรณ์คลับ ห้าจุดสอง กิโลเมตร ใกล้ตลาดสดปากช่องเพียง แปดจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ไปไนท์มาร์เก็ตปากช่อง เก้าจุดสอง กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลปากช่องนานา เก้าจุดเก้า กิโลเมตร ไปโลตัสหรือบิ๊กซีปากช่องก็เพียง สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ไปโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องเพียง สิบสาม กิโลเมตร ไปแมคโครเขาใหญ่ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ จากด่านเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเพียง สามสิบห้า กิโลเมตร จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ที่ถนนธนรัตน์เพียง สิบสามจุดห้า กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ สำหรับบ้านพักตากอากาศหลังนี้ค่ะ ภายในบริเวณบ้านมีความร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะ สวนก็มีคนสวนดูแลนะคะ พื้นที่ถูกจัดวางไว้ทำให้ดูหน้ากว้าง เพราะว่าด้านที่ติดกับถนนของโครงการมีความกว้างค่ะ ภายในตัวบ้านก็ได้รับการออกแบบจากสถาปนิกทำให้เป็นบ้านที่ดูดีมีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ บ้านหลังนี้มีสองห้องนอน สามห้องน้ำ มีครัว มีห้องนั่งเล่น มุมรับประทานอาหาร และอยู่บนโฉนดเนื้อที่ สองร้อยสี่สิบสาม ตารางวาค่ะ เราเสนอขายในราคาที่ลดจากเดิม หก ล้าน เหลือเพียง ห้าล้านสี่แสนบาทพร้อมเฟอร์ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดล่วงหน้ากับทางอนันตราที่ดินดีๆเพื่อเข้าชมได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่มองหาบ้านพักตากอากาศในอำเภอปากช่อง หรือหนีน้ำท่วมจากกรุงเทพค่ะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ เรามาดูภายในตัวบ้านกันค่ะ เปิดประตูเข้ามาก็จะพบกับห้องโถงกว้างและเพดานสูงค่ะ ตรงกลางจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ฝั่งซ้ายตรงที่เป็นเล่นระดับขึ้นไปจะเป็นห้องนอนสองห้องค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นห้องครัวและห้องน้ำค่ะ มาดูฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีสองระดับนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว แต่มีเสน่ห์ตรงที่ฝ้าเพดานสูงค่ะ ด้านบนฝ้าเพดานสูงก็จะมีสกายไลท์สำหรับชมท้องฟ้านะคะ ภายในตัวบ้านเฟอร์นิเจอร์ก็เป็น built-in ไม้ พื้นก็เป็นไม้แท้ค่ะ ทำให้ตัวบ้านมีสไตล์ที่น่าอยู่เป็นสไตล์มินิมอลค่ะ ฝ้าเพดานจะมีสกายไลท์นะคะ ช่วงเช้าจะมีแสงเข้ามาทำให้บ้านดูสะอาดและอบอุ่นค่ะ สำหรับห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีประตูบานพับสามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนได้ค่ะ บ้านได้รับการจัดตกแต่งอย่างเรียบหรูนะคะ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆ น่าเป็นบ้านพักผ่อน หรือเป็นบ้านพักตากอากาศสำหรับท่านที่อยากมีบ้านพักตากอากาศในอำเภอปากช่องนะคะ แนะนำว่าบ้านนี้น่าสนใจมากๆค่ะ การที่มีฝ้าเพดานสูงแบบนี้สำหรับบ้านชั้นเดียวทำให้บ้านดูโปร่งน่าอยู่ค่ะ และทำให้เปิดรับลมได้ทั้งด้านหลังและด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นบานกระจกที่สามารถเปิดไประเบียงหลังบ้านได้นะคะ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางหนึ่งห้องและเป็นห้องครัวค่ะ มีประตูเปิดออกไปด้านนอกที่เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ ด้านนี้จากพื้นบ้านจะมีบันไดเล่นระดับที่ยกพื้นสูงขึ้นไปบนห้องนอนสองห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์ built-in ภายในห้อง และพื้นก็ทำด้วยไม้แท้ค่ะ ด้านหลังมีระเบียงที่สามารถเปิดประตูไปชมวิวด้านหลังได้นะคะ สำหรับห้องน้ำก็แบ่งโซนไว้เป็นโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองค่ะ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะคะ บิวอินภายในห้องก็เป็นไม้แท้ค่ะ ด้านนี้เป็นระเบียงหลังบ้านค่ะ เป็นจุดที่เจ้าของบ้านชอบมากเลยนะคะ เป็นระเบียงที่มีความกว้างและยาวตามโค้งส่วนของบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่รับลมทานอาหารเช้า หรือจิบกาแฟเหมาะมากๆเลยค่ะ ด้านนี้เป็นพื้นที่สวนหลังบ้านที่มีพื้นที่เกินให้นะคะ เนื่องจากด้านหลังเคยเป็นลำรางน้ำ แต่ปัจจุบันน้ำแห้งไปหลายปีแล้ว ในส่วนนี้ก็จะปลูกต้นไม้หรือทำสวนหรือปลูกผักก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณรอบตัวบ้านนะคะ จะมีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่ในทำเลที่ดีและปลอดภัยของอำเภอปากช่องเลยค่ะ ที่นี่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ สำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพ หลังนี้ก็เหมาะมากเลยค่ะ ที่สำคัญราคาก็ดีมากๆนะคะ จากเดิมเราตั้งไว้ราคา หก ล้าน ตอนนี้เหลือเพียง ห้าล้านสี่แสนบาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็นัดล่วงหน้าเพื่อเข้าชมได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ